ก็ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับ ผมก็จะมาทำการ เล่น Free Fire นะครับ แต่ว่า ถ้าเราเล่นแบบปกตินะครับ มันจะแบบมันจะมันก็สนุกอยู่ครับ แต่ว่า คือทุกคนเห็นเอ่อถ้าเต้นกินอะไรผมไหม นะ ก็แบบจัดเต็มนะครับ รหัสนี้เติมมาเต็มๆนะครับ เนี่ย มีท่าสกามิกาโดรอนนะเฮ้ยไม่ใช่อันนี้ฟาร์มาจากุซ่านะครับ ส่วนนี้นะครับเป็น ท่า อะไรอยู่เนี่ย ไม่รู้ว่ะลืมนะครับนะส่วนนี้เป็น เอ็ก เอ็ม แปด นะครับ แล้วก็นี่เป็นลูกซองครับ อันนี้เป็นน่าจะ เอ็ม พี อ่ะ เอ็ม พี ไฟว์ ครับ ไม่รู้ ยู เอ็ม พี นะครับ อืม น่าจะไม่ได้เอา เอ เค มา ก็มีท่า เอ เค อีกนะครับ แต่ว่าไม่เอามาครับ เอาท่าอื่นมาแทนนะ แต่ว่าเรามีอะไรที่พิเศษกว่านั้นนะครับ เราจะมา แต่งตัวนะครับ เนี่ย แบบเนี้ย ไหนอะ เนี่ย เราจะแต่งตัวแบบเนี้ย แต่งตัวไก่ไปนะครับนะ ก็มาดูกันนะครับว่าปฏิกิริยาจะเป็นยังไงนะ นะครับนะ ก็มาดูกันเลย ก็ ผมก็มาอยู่ในเกมแล้วนะ คือผมติดชอบพูดคำว่าก็นะครับ อาจจะขัดหูหลายๆคนนะครับ นะครับ ตัวไก่นะครับ นี่ตัวไก่เลย โอเค ดาวหนึ่ง มุมนี้ยิงได้นะ โอเคครับ สวยครับ จังหวะนี้ เมื่อกี้มันยิงกัน อยู่ตรงนี้นะ ในเราเข้าไปแจมนะครับ โอ้ยิงกัน มันซ้ำว่ะ เฮ้ย ไม่ให้พี่ฆ่าก่อนแล้วพ่อหนุ่มจะซ้ำทำไม โอเค เพื่อนนายมาไม่ทันหรอก เดี๋ยวเราเรียกเป็น เอ็ม พี ไฟ นะครับ นะ เพราะว่าเรามี skin เวลเจ็ดนะ เฮ้ย โอเค ได้ครับ สวย โอเค รู้สึกว่าเมืองนี้คนจะลงเยอะนะครับ แต่ว่าชิวๆครับ โอเคเข้าหัวนะครับ แต่วันนี้ก็แบบชิวจัดนะครับ เฮ้ยใครเนี่ย โอเค แล้วตัวนี้เราซ้ำตัวนี้เลยนะครับ เล่นสเต็ปนี้หน่อย ก็เราเป็นไก่อะครับ ดูดิผมแต่งตัวอย่างไก่นะ เราก็แบบแต่งตัวไก่ข้ามหมดแมวนะครับ เนี่ยสเต็ปสเต็ปเออนะครับ อยากโชว์เฉยๆโอเคไม่แถวนี้คงไม่มีคนหรอกมั้ง เราจัดการไปหมดแล้วนะครับ นะ อะไรแบบๆเมื่อกี้ โอเคหนึ่งตัวนะครับ มันยิงรถนะ ผมว่าผม น่าจะต้องซ้ำเลยละ เฮ้ย โดน เอาออกไม่ได้
กิลคูลดาวอยู่
ซิมหายแล้ว skill cooldown ปั๊บล็อกหลบ เพื่อนเราซ้อนอยู่นะครับ สวย ตามให้ เพื่อนซ้ำให้ครับ สวยอยู่ เราต้องหาเหลี่ยมนะครับ เมื่อกี้เกือบตาย โอ้โห ปัญญาอีกแล้ว เพื่อนเราเข้าแล้วนะครับ มา เอาเลยนะ เขาน่าจะคลองหมดแล้วแหละ โอเคครับ สวย ก็ไม่เท่าไหร่นี่พ่อหนุ่ม แอค แอค เอาเขาออกละ มันจะแอคสักหน่อย โอเค เราได้ลูกซองโกงนะครับ อันนี้อัตรายิงความเร็วซองนะครับ ไม่ต้องเล่นสเต็ป มีหนึ่งตัวครับ สกา สกาผมลดเกาะนะครับ นี่ผมน่าจะปล่อยให้เขาชุบกันก่อนนะ เขาย่อเปล่าทำไมเขาอยู่กันสามตัววะ โอเคครับ เอามีตัวหนึ่ง ลูกนั่งยิงหัว เป็นไงครับลูกนั่งยิงหัวยังใช้ได้นะแต่ว่าเราต้องรอนิดนึงนะครับ ไม่ชาร์จเลยนะครับตัวไก่ชาร์จนะ อุ้ยเขาสวนวะ ปืนอะไรวะเฮ้ยมีคนลงล่ม เราซ้ำตัวเจ็บก่อนนะครับ จะไหวไหมนี่ ผมว่าผมไหวนะ มีคนเล่นสไนนะครับ เพื่อนเราดาวเดี๋ยวชุบชุบเพื่อนก่อนแล้วกันครับ
ขอบคุณนะ
วิ่งมาแบบนี้ก็เจอดีพ่อหนุ่ม โอเคได้อยู่ เพื่อนนายคนที่ลงเมื่อกี้หรือเปล่าได้ชุบเพื่อนเปล่าอันนี้มันตัวแจมนะเมื่อกี้ เมื่อกี้ผมเห็นแบบแบบนะวิ่งมาเช็คก่อนแล้วกัน มีปะวะไม่มีไปไหนวะแต่ว่าเห็นจริงนะ เดี๋ยวเก็บยาก่อนแล้วกันนะครับ โอเคครับหมด หมดดง ก็แบบว่าตึงเกินนะครับนั่น นะก็อย่าลืมกดใจให้พี่ด้วยเอ้ยกด ไลค์ให้พี่ด้วยนะเอ้ยมีคนมีคน เฮ้ย ทำไมมันตายวะ เฮ้ยมันขึ้นเสียชีวิตนะเมื่อกี้ผมว่า มันเป็นอะไรวะ มันไม่น่าเป็นไปได้นะหรือว่ามันมีตัวเสียชีวิตแล้วตัวนี้มันก็ โดนตัวข้างหลังยิง มันวิ่งหนีลงน้ำมา อีกตัวนี้น่าจะอยู่ฝั่งโน้นนะครับ ผมว่าเราคงไม่ขี่สลิงไปแล้วนะเราไปตรงนี้ดีกว่า ไปขึ้นตรงนู้นข้ามไปดีกว่านะ เมื่อกี้ใครทำเองเดี๋ยวพี่ไปล้างแค้นให้น้อง นี่ทำแอคทำแอค เดี๋ยวผมจะข้ามไปฝั่งนู้นนะครับ ถ้าเรากดวิ่งในน้ำมันจะวิ่งเร็วปะวะ ว่ายน้ำเร็วปะวะ ผมว่าไม่น่าจะมีนะ แถวนี้มีคนไหม เราเช็คก่อนนะ เพราะมันมี สามตัวนะ เผื่อมันแบบมีสามตีนะ ไม่ก็สองตีอ่ะ วิ่งหาคนก่อนแล้วกันนะครับ มาแล้ว ดาวนะครับ เพื่อนลงด้วย โอเคครับ เราเข้าเลยครับ มานะ ชาร์จจังหวะนี้ โอเคครับ ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับที่นี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เฮ้ย มันหลุด
Soon.